นี่ มาหาเห็ดดิวะนี่ ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย เก็บเก็บเก็บ เออมองได้ที่ว่าเขาบี้ทิมไว้ พี่น้องแม่นบ่ แม่นกว่าพุ่นสองดอกสองจูมพุ่น อันนี้แม่นบ่เนี่ยแม่นอีหลี อันนี้ก็แม่นเดี๋ยว เก็บสองจูมดีก่อน พุ่นอันนึงแม่นบ่ อันนี้ นี่กินได้บ่เนาะ เบิ่งอันนี้ดิอันนี้บ่แม่น เบิ่งแล้วจ้ะ เอาเด้อค่ะให้มันเป็นให้เขาเป็นเสื้อ อืม เกี่ยวเขาก็พ่อได้เก็บอยู่จ้า อันนี้บ่เอาเด้อจ้ะเฒ่าแล้ว นี่ให้เขาเป็นเสื้อ พี่น้อง เพิ่นบ่เอาเด้อ นี่เพิ่นบ่เอา นี่มีดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนะคะ นี่ ดอกนี้เอาได้บ่เนาะ อืม เอายากแต่ละ โอ้งามอยู่ดีล่ะพี่น้อง งามอยู่โอ้ แต่แม่นยุงหลายโอ้ ได้อยู่จ้ะ ดอกดอกงามเลย ดอกนี้สวยพูดน่ะดอกหนึ่งพี่น้อง ก็จับเห็น นี่ดอกหนึ่งโอ้ดีไกลเลยพี่น้องโอ้สองดอกคุณ สองดอกนะคะ เจ็บจากกี่เฮ็ดนี่ นี่ดอกหนึ่งเอาได้บ่เนาะ เอาได้บ่ล่ะ ว้ายเอาบ่ได้ซ้ำ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้งามอยู่เอาได้อยู่จ้ะ ดอกนี้สวยอยู่นะคะ เหลือบ่เห็น โอ้ยถ้าหาบ่ดีก็บ่ได้เห็นนี่พี่น้องเอ้ยถ้าหาดีๆก็เห็นพอได้แกงอยู่ พอได้แกงหน่อย มาสายๆเด้พี่น้องพี่น้องมื้อนี้มาสาย พี่น้องพอได้เก็บอยู่เด้มาสายๆจังซี่ก็ได้ โอ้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  จ้ะได้สองดอกเด้อพี่สิพาพี่น้องไปเอาอีกดอกหนึ่งค่ะเห็นอยู่พี่เด้อได้ล่ะเดี๋ยวเห็นอยู่นี่มีดอกหนึ่งเด้อจ้ะดอกนี้ดอกโอ้พี่น้องเบิ่งบ่ดีนี่ตายเลดดินี่นี่เห็ดตายเบี้ยนี่เนี่ยตัวคือเห็ดตายเบี้ยยุงหลายหลายขอว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งมันอีจะเป็นอากาศไลฟ์สดบ่โอ้เก็บคือเก่าแล้วจ้ะเก็บเหมือนเดิมโอ้ได้บ่ได้หาพี่น้องก็จะออกไปบ่หมดโอ้ยพี่น้องอย่าว่าข่อยเด้อคนเป็นโรคภูมิแพ้ช่วงก่อนข่อยอยู่กรุงเทพข่อยเย็บผ้าแล้วข่อยก็รักษารักษาหายแล้วก็คนอยู่บ้านข่อยก็เอามาติดพี่น้องแต่ว่าปนอิ่มดอกบักใหญ่บ่แม่นเห็ดข้าวไข่เด้อพี่น้องเห็ดข้าวแป้งหรือว่าเห็ดขอบขาวเอาเออเก็บเลยไปเลยโอ้เก็บเลยเออนั่นแหละโอ้ยเบิ่งเบิ่งเออพุ่นน่ะเฮ้ยเคลียร์จังได๋จังพ้อกองจึมกึมอยู่ตายพี่น้องโอ้ยออกก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนนี่เขาเจ้าอันนี่เขาเจ้าบี้ทิ้งเด้อค่ะน้องพี่น้องเขาเจ้าบ่เอานี่นี่โอ้ยเขาเจ้าบี้ถิ่มไหมเขาเจ้าเก็บเห็ดเขาเจ้าบ่เอาข่อยเอาหมดเด้อพี่น้องข่อยเอาเบิดเพราะว่าข่อยมาสายข่อยมาสายข่อยก็เลยเอาหมดจ้ะเก็บแบบช้าๆไปเก็บไว้บ่ได้เก็บไว้เดี๋ยวไปเหยียบโอ้ยพุ่นน่ะคนหาเห็ดหลายหลายเบิ่งเนี่ย <laughs> เก็บช้าๆเคลียร์ไปนำคือเขาว่าล่ะนี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ดอกหนึ่งเอ้ยนี่ดอกหนึ่งเออนี่ดอกดอกหนึ่งพี่น้องเพียดอกหนึ่งคนเก็บเห็ดเนี่ยนะนี่นี่น้อยๆก็มีเด้ยายลอยน้อยๆขึ้นไปก็มีข่อยบ่ข่อยบ่ข่อยบ่อยากเหยียบแห้งถ้าเหยียบแห้งเดี๋ยวก็เสียนไอ้เฮ็ดให้เพิ่นนั่นเออ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวจะไปตัดขา ข้อยบ่อยากย่างแรงข้อยย้านเหยียบเพิ่น ถ้าเหยียบเพิ่นแล้วก็ เพิ่นสิอั่นเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่ใหญ่ไปหน้านะถ้าเหยียบเพิ่นแล้ว เออเพิ่นบ่ใหญ่ เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ฮะ เออเฮ้ย จ้านี่จ้ะ รัวๆเก็บรัวๆ ถ้าเราเหยียบเพิ่นแล้วเพิ่นสิบ่ใหญ่เด้อ ก่อน ไปได้ล่ะคือเห็นอยู่ เห็นเพิ่นอยู่ไปได้ล่ะ ไปได้ดอก อันนี้เด้ โอ้ย ตัดขาก่อนพี่น้อง พี่น้อง งามๆเลย งามๆเอ้ยอย่า มาเอาพอนาทีเลยนี่ โอ้ พี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปอัน เอาเด้อน้อยๆล่ะกินแซ่บ น้อยๆล่ะกินแซ่บพี่น้อง เอานะคะ นี่พี่น้อง ก็เก็บอยู่เด้ ข่อยบอกทางพุ่นมันบ่ค่อยมี ทางพุ่นน่ะ เออมันสิมีแต่เป็นบางหม้อง น้องมึงนี่ ข่อยสิเก็บรัวๆเลยเด้อ ข่อยสิเก็บรัวๆเลย นี่ข่อยสิเก็บกองไว้เด้อ พี่น้องโอ้ย ข่อยสิเหยียบข่อยย้านข่อยเหยียบ ข่อยย้านข่อยเหยียบ ค่อยๆย่างเอา นี่ อันนี้บ่เอาเด้อจ้ะมันน้อย เขายังน้อยอยู่ นี่จ้ะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวสิไปตัดขาก่อน จ้ะ โอ้หล่นหมดแล้ว เอาเด้อจ้ะ จุ่มๆนี่แหละแซ่บจ้ะ พี่น้องก็สิให้พี่น้องเบิ่งหยังนี่ นี่ขาเขาเจ้าเอาไปนี่มันนี่ดอกเขาเพิ่งขึ้นโผล่ขึ้นใหม่นี่จ้ะ เห็นไหม อ๋อสิเด็ดขา พ้อดอกบานล่ะพี่น้องมึงเนี่ย มีแต่ดอกบานดอกจูมบ่มี มาหอดหม่องปลาลอยได้ ปลาลอยแล้วว่าเราได้แต่ดอกบานนี่ข่อยก็มาได้ดอกบานนี่จ้ะ ดอกบานนะคะ เนี่ย เก็บไปรั่วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะสิมาตัดขา นี่พี่น้อง มีแต่ดอกบาน เอ้ยมีแต่ดอกบาน อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยเก็บรัวๆเลยเด้อ เนี่ย อันนี้บ่เอา นี่ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ยมีแต่ดอกบาน โอ้ยพี่น้องข่อยลุกยาก นี่ เดี๋ยวข่อยสิเก็บว่างๆไว้แล้วข่อยสิมา ตัดขา มีแต่ดอกบาน ดอกจุ่มบ่มีโอ้ยนี่ นี่ มีแต่ดอกบาน ดอกจุ่มบ่มี ดอกจุ่มบ่มีเด้อพี่น้องมีแต่ดอกบาน อ่ะข่อยเห็นอยู่ บ่เอาเด้อค่ะมื้อนี้ บ่ เลือกค่ะเลือกจ้ะ เฮ็ดหลายเลยเลือกจ้ะ โอ้ยอันนี้ก็บ่เอาอันนี้เน่าแล้วอันนี้ก็เอาดอกนี้จ้ะ นี่ เพีย เพียพี่น้อง บานเบิดแล้ว เพีย บานเบิดแล้วแม่ พี่น้องว่าแม่นข่อยเหยียบเห็ดเบิดแล้วบ่ นี่ ทางนี้ข่อยบ่ได้มากันไง บ่ได้มากันเลย เน่าถิ่ม เน่าถิ่มพากันเน่าถิ่ม เห็ดก็ได้ คนบ่มาเก็บก็เลยเน่าถิ่ม โอ้ย ไปได้ล่ะ ไปได้หมดละพี่น้อง เก็บหมดแล้วบ่อันนี้เด้ โอ้ย เก็บเอามีให้เก็บก็เก็บเอาพี่น้องโอ้อันนี้อันนั้นแล้ว ไปอยู่จ้ะตรงนี้ เอาเด้อมีหม่องนี้มีหม่องนี้มีบ่ หม่องนี้มีไหม ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีนะคะ ตรงนี้บ่พอ ตรงนี้บ่พอด้วยจ้ะ นี่ เดี๋ยวเอ้ยเก็บรัวๆนี่เขาว่าเขาสิเหยียบอยู่เด้ เขาว่าเขาสิเหยียบเห็ดอยู่เด้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้เก็บรัวเก็บรัวเดี๋ยว พี่น้องกันคักกันเนี่ย เออเขาย่างคนอยากเห็ด อยากพี่น้อง เก็บรัวนะคะ เดี๋ยว โอ้ พูดนะพี่น้อง อยู่พุ่นนะ พูดนะขาจานปาดอยู่พุ่นนะ พี่น้องเก็บกันกันโอ้ มาพี่น้อง เออเออเออ อันนี้บ่อันนี้เอาเอาเอา เอาค่ะเอาเอา เอาไปซุปก็แซ่บๆเด้อพี่น้อง เอาไปซุปก็อร่อยเด้อค่ะ อย่าสว่าบ่อร่อยเด้อแซ่บคือหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปซุปก็แซ่บ เดี๋ยว เออ <laughs> เอาจั่งซั้นแหล้วบ่พากันมากันน่ะ บ่พากันมามันก็บานถิ่มตั่ว เออ เขาเจ้าอั่น ไปเอาอั่นบักแตงโมออกเขาเจ้าบ่มากัน ข้อยบ่เคลียร์เดะยายลอยขนาดบ่เคลียร์ก็บานเต็มอยู่ ฮะ เบิ่งเด้อพี่น้องสองคนพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ได้บ่